กูเห็นน่ะ บังเอิญจังหวะโบ๊ะบ๊ะเลื่อนไปเจอฆราวาสคนหนึ่งอะ ใส่ชุดขาว เหมือนกูเลย โกนหัวเหมือนกูเลย แต่แก่กว่ากูนะ กูงงมากเลยว่า ทำท่าทำทางกูคิดว่า ไม่น่าพ้นกูนะ แก่ๆหน่อย หัวโล้น แล้วก็พูดเหมือนประมาณว่า กูเนี่ยบูชาเงินเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่กูรู้ว่าพูดถึงกูแน่นอน เขาบอกด่าเก่งก็ไม่จะมีใครแล้วก็มีแต่กูเนี่ย โกนอะไรนะ สอนตัวเองยังสอนไม่ได้ยังนั่งบูชาเงิน หาเงิน สอนธรรมะตัวเองบรรลุธรรมแล้วเหรอถึงมาสอนธรรมะ กูก็นั่ง ฟังเขาพูดนะกูก็แบบ มันพูดว่าคนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วถึงสามารถสอนธรรมะคนได้ กูก็นั่งมองมันอ้าวมันก็สอนอยู่แปลว่ามันบรรลุพระอรหันต์แล้วเหรอวะ คือกูก็นั่งฟังนะกูก็นั่งตั้งใจฟังมากแบบไม่เอ็นเอียงเลยนะ กูก็เลยแบบฮะ สรุปว่ามันเนี่ยกำลังจะบอกว่าตัวมันเองบรรลุธรรมแล้ว บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว มันถึงได้ออกมาสอนได้ส่วนกูเนี่ยยังไม่บรรลุอรหันต์ไม่ควรสอนธรรมะ เพราะกูเนี่ยเป็นคนบูชาเงิน บางทีกูก็นั่งคิดนะ แล้วมันก็บอกว่าการจะปฏิบัติธรรมต้องเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นก่อนถึงจะสอนคนอื่นได้แล้วกูมานั่งคิดแล้วกูไม่เป็นแบบอย่างให้คนอื่นยังไงวะ คือกูนั่งคิดนะกูก็พิจารณาตามกูไม่เป็นแบบอย่างเรื่องอะไรวะ ไหนลองยกตัวอย่างให้กูฟังแบบคำว่าที่กูไม่แบบกูเป็นแบบอย่างไม่ได้อะสักเรื่องหนึ่งเรื่องการทำมาหากินกูก็ว่ากูเป็นแบบอย่างได้นะ เรื่องการใช้ชีวิตกูก็ว่าเป็นแบบอย่างได้นะ เรื่องการครองตนกูก็ว่ากูเป็นแบบอย่างได้นะ เรื่องการรู้จักพอประมาณในการใช้เงินใช้ชีวิตกูก็ว่ากูก็เป็นแบบอย่างได้นะ เรื่องการหาเลี้ยงชีวิตดำรงชีวิตของตนดูแลตนเองและดูแลผู้อื่นด้วยกูก็ว่ากูก็เป็นแบบอย่างได้นะแบบอย่างในการหาและแบบอย่างในการให้ หาด้วยให้ด้วยกูก็ว่ากูก็เป็นแบบอย่างได้นะ กูก็เลยงงว่ากูไม่เป็นแบบอย่างในเรื่องอะไรวะ กูแปลก กูก็เห็นเขาสอนธรรมะก็บอกคนจะสอนธรรมะต้องบรรลุธรรมก่อนถึงจะสอนได้กูก็เลยแสดงว่ามันก็สอนธรรมะแสดงว่ามันบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ถ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วทำไมมันไม่ไปบวชล่ะมานั่งใส่ชุดขาวทำไม ใส่ชุดขาวโกนหัวเหมือนกูเป๊ะเลย กูก็ไม่รู้ใครทำก่อนใครอะนะแต่กูก็ไม่ได้คิดว่าเขาเลียนแบบกูหรอกเขาว่าคงจะเป็นตัวของเขาเองนั่นแหละแต่กูงงว่ามาแขวะกูทำไม แล้วก็บอกว่ากูเนี่ยเป็นคนบูชาเงิน กูไม่เคยจุดธูปไหว้เงินนะ แล้วพระพุทธเจ้าสอนให้บูชาอะไร มึงตอบกูหน่อย บูชาบุคคลที่สมควรแก่การบูชา ถ้าเงินนำพามึงไปในทิศทางที่ดีสมควรบูชาไหม สมควรบูชา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง บุคคลใดใช้เงินได้ประเสริฐเลิศเลอรู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ทำตัวให้มีความสุขอิ่มหนำแล้วแบ่งปันโภคทรัพย์นั้นให้กับบุคคลตกทุกข์ได้ยาก สละจาคะละความตระหนี่บุคคลนั้นสมควรแก่การบูชาไหม สมควรแก่การบูชา ก็แค่นั้นน่ะ